ไปดูปัญหาหนึ่งของคนไทยครับคือตอนนี้เรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุขอไปครับผู้สูงอายุนะครับมีจำนวนคนแก่มากขึ้น
ค่ะ
คนทำงานตัวเลขมันลดลง
สวนทางกันเลย
อัตราการเกิดก็เริ่มที่จะลดลงปัญหาสำคัญคือถ้าสมมุติว่าสูงวัยไปสูงอายุไปมีเงินใช้อันนี้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ปัจจุบันคนไทยไม่ค่อยจะวางแผนการเงินไม่ค่อยเตรียมตัวเอาไว้ยามเกษียณอายุนะฮะหรือว่ายามแก่ตัวซึ่งมันจะมีเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเยอะมากทั้งการรักษาพยาบาลการใช้ชีวิตส่วนตัวทำงานก็ไม่ได้แล้วนะครับวันนี้แหละฮะเขาบอกว่าปัญหาสำคัญคือคนไทยไม่รู้จักการออมเงินเอาไว้ใช้ยามแก่ปัญหานี้จะแก้ยังไงติดตามจากรายงานพิเศษครับ
ค่ะ
จะมีวิธีการยังไงสำหรับผู้สูงวัยนะคะท่านคงจะต้องตอบในลักษณะที่ว่าก่อนที่จะสูงวัยนั้นนะคะท่านควรจะต้องเตรียมตัวตัวเองไว้ให้ดีนะคะ คนเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็โดยที่ประเทศไทยเนี่ยยังโชคดีอยู่ที่ว่าอัตราการว่าจ้างงานเนี่ยดีคือว่าทุกคนที่ขยันพอมีความรู้พอก็จะมีงานการทำนะคะแล้วก็การที่มีงานทำมีอาชีพก็แปลว่าหารายได้ได้ วินัยข้อแรกเลยก็คือว่าเมื่อเรามีรายได้เนี่ยโปรดแบ่งบางส่วนเอาไว้ให้ตัวเองในอนาคตของตัวเองนะคะ การออมนั้นเป็นวินัยที่ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มหารายได้เองได้นะคะ จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต
สังคมไทยกำลังย่างเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ เพราะขณะนี้มีจำนวนผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เกินร้อยละสิบของประชากรไปแล้ว และคาดว่าในอีกประมาณ ยี่สิบ ปีข้างหน้า ประชากรวัยชราจะเพิ่มไปถึงร้อยละสามสิบสอง ซึ่งจะส่งผลให้เป็นภาระกับคนวัยทำงาน ที่ต้องดูแลคนที่มีอายุมากที่ไม่สามารถทำงานได้ อีกประมาณ สิบ ปีข้างหน้าจะมีคนชรามากถึง สี่สิบสอง คนต่อคนวัยทำงาน หนึ่งร้อย คน ในแง่เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศก็จะเติบโตไม่ดีนัก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าห่วง ที่น่าห่วงมากก็คือ โดยเฉลี่ยคนไทยออมเงินไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ หลังไม่สามารถทำงานได้แล้ว โดยจากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่าคนแก่เกือบร้อยละสี่สิบ บอกว่ามีเงินออมไม่พอใช้ นอกจากนี้จากการสำรวจครั้งก่อน ยังพบว่าคนร้อยละสามสิบ บอกว่าไม่มีเงินออม ส่วนอีกร้อยละห้าสิบ มีเงินออมไม่มาก คือมีเพียงประมาณ สองแสน บาทเท่านั้น นอกจากนี้ ภาวะดอกเบี้ยเงินฝากต่ำมาหลายปี และการขึ้นลงหวือหวาของตลาดหุ้น เศรษฐกิจโตน้อย ยิ่งทำให้การออมเงินเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมาก
ก็ก็ก็ทำคล้ายๆกับที่คนอื่นเขาทำเนี่ยนะคะออกมาจากตลาดหุ้นแล้วก็มาใส่ไว้กันในในบัญชีของธนาคารเป็นหลักแล้วล่ะเนี่ยนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมันปลอดภัยกว่านะคะแต่ว่าก็ยังมีบางส่วนที่อยู่ในตลาด เช่น ในกรณีที่มีพันธบัตรก็ซื้อในกรณีที่มีหุ้นกู้ของบริษัทต่างๆมันก็ยังได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเงินฝากของธนาคารนะคะก็จะมีผสมผสานอย่างนี้ละค่ะ
รัฐบาลพยายามจะแก้ไขปัญหาด้วยการตั้งกองทุนการออมแห่งชาติเพื่อช่วยเหลือแรงงานนอกระบบโดยรัฐบาลสมทบเงินให้ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบถึงหนึ่งร้อยตามระดับชั้นอายุของสมาชิก แต่นับตั้งแต่การเปิดรับสมาชิกเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาคนยังสมัครเป็นสมาชิกน้อยเพียงประมาณ สี่แสน คนเท่านั้นและเงินสะสม ห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทนายสมพรจิตเป็นธมเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมเงินแห่งชาติกล่าวว่าปัญหาภัยแล้งและราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเป็นผลอย่างมากต่อการออมของแรงงานนอกระบบ สมาชิกที่ออมก็ออมเพียงประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อปีแต่ปีนี้คาดว่าแต่ละคนจะออมเฉลี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทและคาดว่าสมาชิกทั้งหมดจะถึงเป้า หนึ่งล้านห้าแสน คนโดยจะร่วมมือกับกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ต่างๆทั่วประเทศ ในยามที่ตลาดหุ้นผันผวนราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเศรษฐกิจโตต่ำคนที่ทำงานในระบบกับคนทำงานในภาคเกษตรและอาชีพรับจ้างทั่วๆไปอย่างเช่นขับแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างต่างก็ประสบกับความยากลำบากในการออมเงิน ทางออกนายสมพรแนะนำว่าถ้าได้เงินมาอย่าเพิ่งเอาไปใช้จ่ายแต่ให้รีบออมในทันที
ครับผมคนไทยยังเข้าใจผิดนะว่าออมคือการเก็บแล้วไม่ใช้แต่จริงๆแล้วออมต้องได้
ค่ะ
ดอกผลที่มันงอกเงยด้วยไม่งั้นจะไม่เพียงพอในการใช้ในอนาคตนะฮะ
ค่ะคงต้องหันกลับมาดูนะคะเรื่องของวินัยทางการออมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะคำว่าออมก่อนรวยก่อนนี่คงยังใช้ได้ผลอยู่
ครับ ครับ